วันนี้เราจะมาทำเนื้อแดดเดียว เนื้อหมูประมาณ เนื้อหมูหรือเนื้องัว เนื้องัวประมาณ 5 โล กระเทียมใส่ไปประมาณ 2-3 ขีดครับ 3 ขีดที่ตำไป กระเทียมตำแหลกๆ แล้วก็เนื้องัว แล้วก็คั้นให้เข้ากัน นี่ครับ เฮาจะคลุกเคล้าให้เข้ากัน หมูก็ได้ หมูกับสูตรเดียวกันนี่แหละ คลุกเคล้า เครื่องปรุงก็จะมีแค่ผงปรุงรส รสดี แล้วก็เกลือนะครับ นี่ครับ คลุกเคล้าแบบนี้
มักจางมักเค็มก็ชิมเอา
ครับ เครื่องปรุงบ่ตายตัว แค่แบบว่าสิปรุงเค็มปรุงจางนี่ แต่ก็ให้มันพอดีนั่นล่ะ นี่ เนื้องามงาม พอคลุกไอ้กระเทียมกับเนื้อเข้ากันดีแล้ว บัดนี้เฮาสิปรุงรสเด้อครับ หรือว่าเฮาใส่หยังก่อนก็บ่ผิดแม่นบ่ แล้วแต่ถนัดเหมือนกันเด้อครับ นี่ครับ ประมาณนี้อะครับ ปรุงเครื่องบัดนี้ นี่นะครับ นี่ครับ เหยาะรสดีนิดนึง นี่นะครับ เหยาะแค่นี้แหละ แล้วก็คลุกเคล้า แบบว่าเฮาบ่ต้องปรุงไอ้จัดเทื่อเดียว เฮาต้องแจะเบิ่งซะก่อน แตะดูซะก่อน เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไปนี่ไหมครับ สูตรทำกินบ้านๆ แล้วก็ใส่เกลือนะครับ เกลือนี่ใส่ไปแล้วล่ะรอบนึง ถ่ายบ่ทัน เฮาก็อย่าฟ้าวใส่เทื่อละหลาย ก็เหยาะๆ เบิ่งเนาะครับ ย้านมันเค็ม
เค็มแล้ว
คันเค็มมันเอาบ่ได้ครับ ก็ใส่รสดีกับเกลือ ก็คลุกเคล้าแค่นั้นล่ะ ง่ายๆ บ่มีอิหยังหลายครับผม
เฮ็ดจางไว้เฮาชิมเบิ่ง
ครับ ก็เฮ็ด คันจางมันก็สิบ่เป็นแม่นบ่ คันจางหลายก็
แจะๆ เบิ่ง
แจะๆ เบิ่งก็คือเอานิ้วแตะดูนะครับ นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็หมักไว้ รอตากแดดมื้ออื่นครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้คืนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแดดพรุ่งนี้จะตากกันครับ